สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับนัทนะครับ ฮะเป็นไง คลิปนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหม ใช้คำว่ากลับได้แล้วใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่2นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ ไม่ได้จะมาเล่นอะไรทั้งนั้น แต่เราจะมาสอนคุณลง mod นั่นเองครับ mod อะไร mod Minecraft ไง นะครับ ก็ mod ที่ผมว่านะครับ ก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเจอบ่อยมากที่สุดเนี่ยใน Minecraft เนี่ยก็คือ แลกของกับ NPC ไม่ได้นะครับ คือความจริงมันแลกได้แหละ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน0.15.0 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ใช่เวอร์ชันนั้นเนี่ย หรือไม่ใช่เวอร์ชัน มันผมไม่แน่ใจนะว่ามี 0.16.0 หรือเปล่า นะครับ ถ้าเกิดคุณมี 0.15.0 ก็น่าจะแลกได้แหละเนาะ ส่วนของผมเนี่ยก็คือเป็น 0.14.0 นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเล่นเวอร์ชันนี้อยู่บ้างนะ เพราะมันก็เป็นเวอร์ชันที่แบบหาโหลดง่ายที่สุด แล้วมันก็ทันสมัยที่สุดแล้วนะครับ ก็ ครับ ก็ mod นะครับ แน่นอนครับ mod ที่ผมจะมาสอนวันนี้ก็คือ mod แลกของกับ NPC นั่นเอง หรือคุณ ชาวบ้านจมูกยาวนั่นเองนะครับผมชอบเรียกนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่ามีอวัยวะเพศติดอยู่ที่ไอ้นี่ติดอยู่ที่หน้าทุยไม่ใช่แล้วนะครับแหมเดี๋ยวจะหาว่าอนาจารนะครับฮะ ก็ แอปที่ต้องใช้นะครับก็ มีนี่ครับ มี ESX file นะครับ เพื่อเอามาไอ้นี่ เอามาแตกไฟล์นะครับ แล้วก็ต้องมี Block Launcher นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยคล้ายๆ Minecraft นะครับ เพื่อเอามาลง mod นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยต้องมี เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะให้ดู พูดไปก็ไอ้นี่บอกไม่ถูกนะครับ รอโหลด มาละ มาไปซิ นะครับ ก็คุณผู้ชมเนี่ยต้องโหลดไอ้นี่ไฟล์นี้มานะครับ นั่นก็คือ Pocket to Car PE นะครับ เพื่อที่เอามาแตะไฟล์ สมมุติถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ย โหลดเสร็จแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่โหลดก็ไปโหลดซะนะครับ โหลด สมมติคุณผู้ชมโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้กดค้างครับ จนมาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้ แล้วกดแตกไฟล์ไปที่นะครับ กดตกลงเลย แล้ว คือความจริงถ้าเกิดคุณผู้ชมกดตกลงเนี่ย มันก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ แต่อันนี้คือของผมมันโหลดไว้แล้วไงมันก็ต้องเขียนทับ ถ้าเกิดผมไอ้นี่ติ๊กคลิกคำว่าเขียนทับเนี่ย มันก็จะเขียนทับไปเรื่อยๆครับ ชาติหนึ่งก็ไม่เสร็จหรือเปล่าวะ นะครับ พอกดแตกไฟล์ไปที่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้มา นั่นก็คือ Pocket Toka PE แต่เป็นรูปแฟ้มนั่นเองนะครับ สมมุติคุณผู้ชมโหลดเสร็จแล้ว ตรงนี้เสร็จแล้ว ครับ ก็ให้เข้าไปที่ Block Launcher เลย ครับ <coughs> ขออภัยครับเนี่ยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะครับ ไม่สบายอย่างนี้จะไปเล่นสงกรานต์ได้ไหม นะครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ 13 เมษายนแล้ว ก็พรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็คิดหรือยังจะไปเล่นน้ำที่ไหน ผมยังไม่ได้คิดเลยนะ ไอ้นี่คุณผู้ชมบอกว่าไอ้นี่ครับ เดี๋ยวดูวันหลังเอ้ย แป๊บนึง <coughs> มึนและไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> เอาเป็นว่ากลับเข้าเรื่องดีกว่าครับ บล็อก Block Launcher เนี่ยมันจะมีเด่นอยู่อย่างครับ มัน ที่แตกต่างจาก Minecraft เนี่ยก็คือ มันจะมีไขควงครับ ให้ติ๊กไปที่ไขควงเลย สมมุติคุณผู้ชมกดแตกที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องกด Texture Pack ครับ กดให้กดที่ Manage Mod PE Script ไปเลย กดไปเลยครับ แล้วถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นเป็นไอตัวนี้ครับ Pocket Toka PE V 0.5.js เนี่ย ก็ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นเนี่ยให้กด import แล้วกด local store ครับ แล้วก็หาไฟล์ตัวนั้นครับ แต่พอดีผมเสร็จแล้วเนาะ ก็ ถ้าเกิดคุณโหลดมาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นนี่ครับ disable อยู่นะครับ ก็ให้กด enable ไปเลย กดแล้วเท่านี้ครับคุณผู้ชมก็สามารถแลกของกับ NPC ได้แบบ สบายๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผม นี่ครับ โลกนี้ครับ ผมได้เตรียมเอาไว้แล้วครับ เป็นหมู่บ้าน NPC บอกไว้ก่อนเลยไม่ได้สร้างเอง ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ สอนว่า ไม่ได้สอนสิ บอกนะครับว่าเซิร์ฟไหนบ้างที่มันจะเป็นแบบหมู่บ้าน NPC แบบ เทพๆอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ทำไมรู้สึกมันแหลกจัง ทำไมรู้สึกมันแหลกจัง เฮ้ยค้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอคัดไปจุดไอ้นี่ แลกของกับมันเลยดีกว่าครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดคลิปก่อน โอ้ยแหลก ตอนนี้ผมก็อยู่กับไอ้หน้า <laughs> ก็บอกไว้เกิดนะครับ ไอ้ไฟล์ที่ผมโหลดไปนะครับ มันจะไม่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่มันจะเป็นยุโรปหรือเปล่าเท่าที่ผมจำไม่ผิด นะครับ COME นะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็กดคลิกไปเลย เห็นไหมครับ ก็จะแลกของกับ NPC ได้ครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยครับ NPC เนี่ยมันจะเอาแค่1 Emerald เท่านั้นเองนะครับ อย่างอื่นมันไม่เอา ไม่ให้เอาดินมาแลกกับไก่ 50 อันก็ไม่ใช่นะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยครับว่า ไอ้นี่ mod นี้เนี่ยมันแลกของกับ NPC ได้คุ้มมากๆเลย นั่นก็คือเห็นไหมครับ1 Emerald เนี่ย อันไหนที่มันส่วนใหญ่เป็นขยะนะ นี่เห็นไหม1 Emerald แล้วกับ 64 Glowstone นะครับ1 Emerald ป้ายถึง88 ป้ายเลย นะครับ จะมีชุดเกราะเพชรด้วยหรือเปล่า ก็มันก็จะมีของดีอยู่หลายอันนะครับ คุ้มค่าครับ แล้วถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ มันแลกไอ้นี่ Snowball ด้วย ซึ่งเราสามารถไปสร้างครับโกเลมได้ โกเลมสิไม่ใช่โกเลม นะครับ ก็เท่านี้ครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจก็ ดูให้มันเข้าใจครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมันกระตุกบ้างค้างบ้างก็ต้องขออภัยครับ ก็คือเนื่องจากโทรศัพท์ผมมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ ก็ช่วยไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครสงสัยนะครับ ว่าทำไม Block Launcher ของผมเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ อาจจะไม่คลิปหน้าอาจจะคลิปของคลิปหน้าหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดกระตุกบ้างนี่ก็ต้องขออภัยครับ ผมอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆนี่มันก็เป็นเพราะ แอปไอตอนที่มันถ่ายนี่มันค้างเนาะมันค้างบางช่วง ผมก็อาจจะพูดบอกว่า อย่างเช่นคำว่าสวัสดีเนี่ย ผมก็อาจจะพูดคำว่าสวัสดีอะไรอย่างนี้ครับ มันก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วเนี่ย เข้าใจตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยก็ คือ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจแล้วก็ไปทำเอาก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไม่เข้าใจเนี่ย ก็ดูไปเรื่อยๆจนเข้าใจเนาะ ก็คือคลิปของผมนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมก็ นะทำตามของ คน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงจนผมก็ไปดูคลิปมาครับ แล้วก็เอามานำเสนอเป็นเวอร์ชั่นของผมนะครับ ไม่ใช่ก๊อปปี้นะ ถ้าเกิดก๊อปปี้นี่มันต้องเหมือนนะเข้าใจตรงกันนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ถามว่าทำไมคลิปของผมเนี่ยมันสั้นจังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือโทรศัพท์ของผมเนี่ยเนื้อที่ที่เก็บเนี่ยมันน้อยมาก นะครับ ก็ เอาเป็นว่าก็เข้าใจตรงกันเนาะก็ทำไมคลิปมันถึงสั้น ก็เอาเป็นว่าก็ต้องขอจบคลิปนี้ เดี๋ยวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิด กดไลค์ถ้าเกิดอยากติดตามก็ให้กด Subscribe นะครับไอ้ Subscribe ถูกแล้ว นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พรุ่งนี้วันสงกรานต์ก็ขอให้เล่นน้ำกันสนุกนะครับ ก็ทำตามกฎด้วย เขาบอกให้อะไรอ่ะ อย่าสาดกันมากเนอะช่วยเหลือโลกกันหน่อย ภัยแล้งกำลังเข้าเยือนแล้วครับ ก็เป็นว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า